เอาเลย นี่สวยๆ
เดี๋ยวขอนั่งทำใจก่อน
แค่เหยียบโฟมมัน โฟมนั่นมาบอก กระโดด
ได้บ่ ได้บ่ โอ้ นั่นได้อยู่ เอ้า
ทำตัวเบาๆ แล้วก็ข้ามไป
โอ้ นั่นได้อยู่พุ้นน่ะ ปาด โอ้ย บ่ได้ไปถ่าย ติดไอ้ดาอยู่
ขึ้นไปก่อน แล้วลุงโนดมาก่อน กระโดด หนูกระโดดไม่เป็นไง
เดี๋ยว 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 นี่ครับ โอ้ เต็มแหเลย
นี่นะ มันๆ ครับ มันๆ
เอา จับนี่ห้อง นี่ห้องนี่ ตรงนี้ไว้ เออ นี่คือ นี่ เดี๋ยว เห็นคน นี่ครับ โอ้ มื้อนี้เต็มแหครับ เต็มแห อ่ะ โอ้ ดอก อ๋อ ตัวใหญ่ก็มี พูดอ่ะ อุ้ย ขนาดเลย
บ่ออกนะ หัวกดขึ้น
อ๋อ ดึงหัวเลย ดึงหัว แท็ก แท็ก ดึงหัว
ครับ ของกับตัวนี้
อ๋อ เอา เดี๋ยวไปครับ พอ เอาแล้วครับ บานนี้ เอาเลย เออ ปล่อยลงเลยพ่อ โอ้ ขึ้นเลย เอาเลยพ่อ เอาเลย ขึ้นเลย ไปที่เอา <laughs> เอา มึงรอบนี้รถเต็มแหป่ะ นี่บาดเนี่ย คัดใส่มาเลยบาดเนี่ย รอบนี้ ล่มยังไงล่ะพ่อ
ตัวสวยๆ มาด้วย เอานั่นเอาคู่มา ไอ้ใส่กับคู่มัน
เดี๋ยวทางหมู่นี้เก็บปลาอยู่
เต็มตี โอ้ ตัวไหม
ตัวไหม
ปลดได้แล้ว โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าว ปาด ตัวเงาเกือบส่ำฝ่ามือ
ไปนี่ ไปหาลูกก่อน
ถือแหไป เอ้ย ถือคู่ไป เดี๋ยวให้ไอ้ด้าเนี่ย ให้ไอ้ด้ายืน ไอ้นั่งแกล้งขาเล่นอยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้ นี่ นี่ตัวใหญ่ นี่ โชว์เลย โชว์เลย <laughs> นี่ไม้ คลองส่งน้ำ คลองด่าน ตู้น้ำคลองด่าน นี่ จัดเลย ไง โอ้ ปลาไหล